สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับช่อง BananaDiy นะครับวันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องสินค้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องเชื่อมที่ผมซื้อมาใหม่นะครับก็จะเป็นเครื่องเชื่อมของแบรนด์ andeli นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Mix สองเจ็ดศูนย์ อี แอล อี ดี นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเชื่อมที่เต็มระบบเริ่มเริ่มต้นของแบรนด์นี้นะครับซึ่งตัวนี้ก็สามารถรองรับการเชื่อมได้สามระบบเลยนะครับก็คือจะเป็นแบบ เอ็ม เอ็ม เอ หรือว่าเป็นเชื่อมทูบนะครับสองก็จะเป็นการเชื่อมแบบ MIG นะครับทั้งใช้ก๊าซ ซี โอ ทู แล้วก็เป็น flux core นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นแบบ leaf TIG ก็จะเป็นการเชื่อม TIG ชนิดหนึ่งนะครับที่ต้องใช้แก๊สในการเชื่อมนะครับอุปกรณ์ภายในกล่องที่เขาให้มาก็จะมีอยู่หลายอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลวดเชื่อมที่เป็นเบอร์ หนึ่งจุดศูนย์ ขนาด หนึ่งกิโลนะครับแล้วก็มีสายเชื่อมทั้ง เอ็ม เอ็ม เอ แล้วก็ MIG นะครับขนาด สาม เมตรนะครับมีสาย ground ขนาด หนึ่ง เมตร แล้วก็มีหัว nozzle ที่เป็นหัวสำรองนะครับแล้วก็มี contact tip แถมมาเป็นสำรองก็อยู่หลายหัวเลยนะครับข้อเสียของการเชื่อม MIG ก็คือตัว contact tip เนี่ยมันชอบสกปรกแล้วก็อุดตันนะครับถ้าหาก contact tip ของเราเนี่ยสกปรกก็สามารถเปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยนะครับแล้วก็เอาตัวเก่าเนี่ยไปทำความสะอาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับก็จะเป็น andeli รุ่น สองเจ็ดศูนย์ อี แอล อี ดี นะครับตัวเครื่องก็ค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับเพราะว่าปกติผมก็จะใช้แบบตัวเล็กๆที่เป็นแบบ เอ็ม เอ็ม เอ นะครับก็พกพาไปไหนมาไหนสะดวกนะครับเจอเครื่องของ andeli ตัวนี้ที่เป็นเชื่อมเต็มระบบเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับข้อดีของเครื่องตัวนี้ก็จะมีหน้ากากป้องกันพวกปุ่มและก็หน้าจอของเครื่องนะครับก็ถือว่าดีนะครับด้านหลังของตัวเครื่องนะครับก็จะมีสวิตช์เปิดปิดเครื่องมาให้นะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นที่เสียบท่อแก๊สนะครับเอาไว้เชื่อม MIG และก็เชื่อม leaf TIG นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็สามารถรองรับลวดเชื่อมอยู่ที่ หนึ่งถึงห้า กิโลนะครับก็เชื่อมกันยาวๆไปเลยนะครับการติดตั้งลวดเชื่อมนะครับผมก็จะตัดปลายที่มันงอๆออกนะครับแล้วก็ใส่กับตัว roller ได้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะติดตั้งลวดเชื่อมที่เป็นหนึ่งกิโลนะครับที่เขาแถมมานะครับผมก็จะไม่ใส่ตัวฝาปิดที่เป็นตัวใหญ่นะครับตัวนั้นก็จะใช้กับลวดเชื่อมที่เป็นขนาดห้ากิโลนะครับก็ถอดไปเก็บแล้วก็ใช้ตัวเล็กก็พอนะครับต่อไปก็ปลดล็อกตัวล้อของมันนะครับแล้วก็ใส่ลวดเชื่อมเข้าไปในรูของมันได้เลยนะครับตัวล้อก็จะมีร่องอยู่นะครับก็จะเป็นร่อง ศูนย์จุดแปด แล้วก็ร่อง หนึ่งจุดศูนย์ นะครับถ้าหากเราจะใช้ลวด หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยก็เอาตัวร่อง หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยเข้าไปด้านในนะครับ ส่วนลวดผมก็จะดันออกไปข้างนอกประมาณหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ใส่ตัวสายเชื่อมได้ง่ายๆหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ดันตัวล็อกลงมาได้เลยนะครับ การล็อกก็จะมีระดับของมันอยู่นะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับว่าจะล็อกให้แน่นประมาณไหนนะครับ ที่เขาแนะนำก็อยู่ที่เบอร์สองถึงเบอร์สี่นะครับ พอได้แล้วก็ใส่ตัวสายเชื่อมที่เป็นสายเชื่อมมิกได้เลยนะครับ ก็สายเชื่อมก็จะมีรูของมันอยู่นะครับ ก็ใส่ให้ตรงรูแล้วก็ล็อกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ตัวปืนได้เลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำงานดันตัวลวดเชื่อมของเราเนี่ยออกมานะครับ ถ้าหากกดแล้วเครื่องไม่ทำงานก็ดูที่เมนูนะครับ ว่าอยู่ที่เมนูเชื่อมมิกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ลวดก็ออกมาเลยนะครับ ถ้าหากออกมามันยาวเกินไปแล้วก็สามารถตัดได้เลยนะครับ ก็ให้มันยาวประมาณสักสิบเซนก็พอนะครับ การเชื่อมมิกก็เราจะเอาสายหน้าเครื่องเนี่ยไปใส่กับขั้วลบของเครื่องได้เลยนะครับ ส่วนสายกราวก็จะเอาไปเสียบกับขั้วบวกของเครื่องนะครับ อันนี้ผมก็จะเชื่อมมิกแบบฟักคอนะครับ ก็เลื่อนเมนูเนี่ยไปที่เมนูที่หนึ่งได้เลยนะครับ ก็กดที่เมนูปุ่มสีแดงนะครับ หน้าเครื่องนะครับ ส่วนตัวปุ่ม volume ข้างล่างก็จะเป็นการปรับแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็สามารถปรับได้สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแอมป์นะครับ ส่วนตัวโวลต์ก็จะเป็นการปรับแบบ auto นะครับ ถ้าหากเราปรับแอมป์เนี่ย ตัวเครื่องก็จะปรับโวลต์ให้เหมาะกับชิ้นงานของเรานะครับ และก็ที่หน้าจอนะครับ ถ้าหากเราปรับแอมป์เท่านี้เราจะต้องเชื่อมเหล็กกี่มิลนะครับ ก็จะมีบอกเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องห่วงว่าเราจะเชื่อมเหล็กหนากี่มิล แล้วก็ใช้แอมป์กี่แอมป์นะครับ ก็จะมีบอกเลยนะครับ ก็ตามเครื่องได้เลยนะครับ พอเราตั้งค่าเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็มาลองดูนะครับว่าจะเชื่อมง่ายแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมก็เป็นการเชื่อมมิกครั้งแรกเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานในการเชื่อมมิกครั้งแรกของผมนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับสำหรับผมนะครับ ก็จะเป็นมือใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องพยายามอะไรมากนะครับ ก็แค่กดแต้มกดแต้มมันก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ หลังจากที่ผมลองเครื่องมาสักพักนะครับ ก็จะลองมาเชื่อมแบบจริงจังดูกันบ้างนะครับ ว่าจะได้แค่ไหนนะครับ การตั้งค่าผมก็จะตามเครื่องเลยนะครับ ก็คือผมจะใช้เหล็กกล่องอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ ก็จะใช้แอมป์อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ อันนี้ก็เริ่มจากการแต้มนะครับ ก็การแต้มของเครื่องนี้ที่ทำได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานที่ผมเชื่อมเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสะเก็ด น้อยมากเลยนะครับ มีแค่ฝุ่นๆเท่านั้นนะครับ ถ้าเราเอาแปรงมาขัดเนี่ยก็หายไปหมดเลยนะครับ อันนี้ก็หลังจากแปรงแล้วนะครับ ก็แผลถือว่าสวยงามเลยนะครับ ก็สำหรับมือใหม่ผมก็ถือว่าพอใจแล้วนะครับ และก็อีกหนึ่งปัญหานะครับสำหรับผมที่เป็นนักเชื่อมมือใหม่นะครับ ก็คือการต่อฉากแบบนี้นะครับถ้าเป็น เอ็ม เอ็ม เอ เนี่ยจะเชื่อมยากมากเลยนะครับ ถ้าหากเราเชื่อมตรงๆเนี่ยมันจะกินข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แผลที่ได้ก็จะ เละเทะมันจะตุ้มๆต่อมๆนะครับ ถ้าเป็นเชื่อมมิกนะครับ ก็ถือว่าไม่ยากเลยนะครับ ก็คือแค่กดปล่อยกดปล่อยแผลที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ แผลที่ได้ก็จะแบนๆแล้วก็เกล็ดก็จะมีนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็แทบไม่ต้องเจียเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองเชื่อมเหล็กที่มันบางมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กความหนาเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งมิลนะครับ ตัวจะเป็นเหล็กเฟอร์นิเจอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเชื่อมเหล็กต่อเหล็กนะครับ ดูว่าจะเชื่อมได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลงานในการเชื่อมเหล็กบางของผมนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะทะลุนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นเหล็กบางมากๆนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็จะได้แบบนี้เลยนะครับ ถ้าหากเป็นเหล็กขนาดหนึ่งมิลขึ้นไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเหล็กต่อเหล็กนะครับ ก็ถือว่าเชื่อมได้สบายนะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองเชื่อมแบบ เอ็ม เอ็ม เอ หรือว่าเชื่อมแบบทูบกันบ้างนะครับ การต่อสายก็แบบปกติเลยนะครับ ก็คือสายเชื่อมก็อยู่ที่สีแดงแล้วก็สายกราวก็อยู่ที่สีดำนะครับ ส่วนที่หน้าจอก็ให้ตั้งตัวเมนูเนี่ยให้อยู่ที่เมนูที่สี่นะเป็นการเชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ ส่วนการปรับแอมนะครับ ผมก็จะตามเครื่องเลยนะครับ ก็คือเขาแนะนำว่าเหล็ก หนึ่งจุดสอง เนี่ยให้ตั้งแอมอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ผมลองไปเชื่อมดูเลยนะครับ ก็ถือว่าเชื่อมไม่ได้สำหรับผมนะครับสำหรับไฟ ห้าสิบ แอมป์เหล็กมิลสองนะครับ มันอาร์คได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อาร์คไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองปรับตาม ที่ผมเคยเชื่อมนะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ สำหรับเหล็กมิลสองนะครับสำหรับการเชื่อมของเครื่องนี้นะครับ ก็ออก feel แบบนุ่มๆเรื่อยๆนะครับ ก็คือไม่ spark รุนแรงนะครับ แต่หากเป็นเครื่องเก่าที่ผมใช้มาเนี่ย การการ arc เนี่ยจะรุนแรงกว่านี้เยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็ออกแบบ feel แบบนุ่มๆพระเอกพระเอกหน่อยนะครับ ถ้าใครที่ชอบแบบ feel นี้ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับยี่ห้อนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอยเชื่อมสำหรับการเชื่อม เอ็ม เอ ของเครื่องนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ รอยเชื่อมก็จะใสๆแบบนี้นะครับ ไฟที่ผมตั้งก็ประมาณแปดสิบนะครับสำหรับการเชื่อม หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ สำหรับการรีวิวเครื่องของ andeli รุ่น สองเจ็ดศูนย์ อี ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมก็รีวิวในฉบับมือใหม่นะครับ ก็เน้นเชื่อมแต้มเอานะครับ ถ้าเป็นลากยาวๆเนี่ยยังทำไม่ได้ยังไม่เป็นนะครับ ต้องซ้อมอีกเยอะเลยนะครับ ผมซื้อเครื่องนี้มาก็เพื่อเชื่อมเหล็กบางนะครับ คือผมใช้เหล็ก กาวาไนท์เนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งมิล มิลสอง ไม่ก็มิลห้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็เชื่อมง่ายมากๆสำหรับระบบ Mix Max นะครับ ก็จะเป็นแบบฟักคอนะครับ สำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่มีข้อสงสัยหรือว่าข้อติชมสำหรับคลิปนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าหากถูกใจก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง BananaDiy ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ